สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เรามาเล่น
ไอ้นี่อะไรเนี่ยเอ้ย
Fortnite เฮ้ยพูดตัดตอนเปิดคลิปได้อย่างไร แย่ หักเงินเดือน
แย่ว่ะไอ้ขยะ
หักเงินเดือน
เอ้ยมันคืออะไร
โอเค มา กดกดกด แบงค์กดกด
ซี่
โอเคครับ
นะ
ต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายไปนานประมาณ 1 ปี1 เดือน1ชาติหนึ่งแค่1 สัปดาห์แหละมันแบบประมาณว่าแบบติดงานติดงานติดเรียนติดออนไลน์ติดโควิดติด เออเออกูติดหมดละนั่นแหละมาละ
อะไรเล่นอะไร
อะไร
เอออะไร
อะไรของมึง
เออ
ปัญญาอ่อน
อะไร
อะไรกันใหญ่แล้ว
จบแล้วแม่ง ฉากนี้ต้องออกฉากนี้ต้องออกนะ
สมอง <laughs> เฮ้ยเอาเข้าดีอย่าอาย
ฉากนี้ตัดออกนะ
จงอย่าอายนะเพื่อน
<laughs> คันนะคันนะ
ในเมื่อมึงเล่นมาแล้วก็เล่นให้สุด
กูสั่งคนละต่อตัดออกละ ฉากนี้จะไม่ขึ้น
เอ้ย
YouTube เลยเว้ย เรียบร้อยหายไปแล้วเว้ย
เอ้ย
มัน time skip แบบ warp เลยแบบฟุบไปเลย
ต้องอยู่เหมือนเดิมเว้ย
<laughs> กูสั่งคนละต่อไปแล้วเว้ยแบบฟุบหายไปเลยอะ ฟาร์มเหรอ
เป็นปลาก็ได้มาเป็นปลาก็ได้ลงเลยลงเลย
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มอ่ะ เอาพี่เซตปาร์มาพี่เซตปาร์
ไอ้เหี้ยฟา
เอาเฮียอะไรเนี่ย
มึงเป็นสันปาร์เป็นสันปาร์
เอ้ยพี่เซตพี่เซต
ปาร์ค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 
ลงล่างมาหนึ่งตัว น่าจะ low เพราะว่ามันไม่มีปืนแล้วลงไปแม่งข้างล่าง bot เยอะ low แน่ๆ ไม่ก็ตายไปเลย
อุ้ยเฮีย RPG
เฮ้ย
เฮ้ยกล่องกูสุ่มพีได้ของม่วง2ชิ้นว่ะ
ใช่เหรอกล่องสีฟ้าเหรอ กล่องสีฟ้าแล้วกล่องสีอะไร
RPG
มาเลดมาแล้วกูได้มาเลดมาแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้สัตว์
โชคดีกันจังวะ
มันไม่ใช่ RPG มันเป็นปืนยิงแบนเดต
อ๋อ
ทรงไตรมาสแล้วใช่ไปที่อื่นเลย
โอ้
ไอซัน
เอ้ามันตายเพราะระเบิดตัวเองเว้ย โง่งี่เง่า
ไปไหนไปไหน
อุ้ย
ซันมีกระสุนปะบาเลต
ลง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 จอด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 เลยจอดเลย
เฮ้ย เหี้ยกด E ไอสัตว์
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบซ้ำไอ้สัตว์
หมดแล้ววะ
ยังจะละ
เท
วันนี้ไงมาละ
ม
ไอ้เหี้ยคุ้ม
มันบิ้วมันไอ้มันลันหนีวะ
ออนน็อกหาโอ้โหเหี้ยหัวไอ้สัตว์ เมื่อกี้กูหัวพอดี
ต้องการปืนกลว่ะ
หาเลยแบงค์
โอ้มันวิ่งมาฮัลโหล
ตรงนี้ไม่มีใคร
ดักเลยปะล่ะมันอยู่นอกวงมันออกนอกวงแล้ว
พอ
โอ้โหมันวิ่งอย่างเร็วเลยมันมี grappling hook อะ โอ้โคตรไกลเลย โดนหนึ่งเม็ด
เสียงเครื่องบิน
ขับฮอมารับกูหน่อย
เสียงเครื่องบินเสียงเครื่องบิน
อุ้ยโอ้โห ยิงนี้เข้าแล้ว2เม็ด 44 44 44เข้าเนื้อ
ไปซันก่อน ซันอ่ะ
มารับหน่อยมารับหน่อย อยู่นอกวง2ตัว
อยู่ไหน
อยู่นี่ไง
ไปรับไปซัน มาไหมขับแบงค์ขับ
เข้าเนื้อ2ตัว44
โอเค
ตอนอยู่ไหนวะ
ไป
เอ้ยเข้าเนื้อไปตัวนึง44โอ้โหยิงยากว่ะแม่งอยู่โคตรไกลเลย
ซันกูมาละกูสไนเอง ไหนที่ไหน
นั่นนะข้างหน้าตรงเหล็กนั่นน่ะเหล็ก ไปนู่นละไปนู่นละ
แบงค์ขวา
お前はもう死んでいる。何？
ไปโอ้ยเข้าอีกเม็ดหนึ่งเอ้าผลักกูทำไมนี่
ขอโทษก็ไม่รู้ว่าผลักได้
<laughs> เมื่อกี้กูเห็นซันบินไปเลยอ่ะ ต่อหน้าต่อตากูเลยอ่ะ
แข่งจริง
ชาร์จเหรอชาร์จปะ
ชาร์จดีรออะไรเมื่อกี้เห็นมันวิ่งมาแถวเมืองเนี่ย นู่นเห็นนู่นเห็นละเห็นละเห็นละ เอส
ยิงเลย
พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่ อยู่หลังพุ่มอยู่หลังพุ่ม
กระสุนหมดอ่ะทำไง ยิงเลยซันนี่ฮิวให้
แต่ว่าซันอยู่ที่ไหน
ลงน้ำลงน้ำไปตรงกลางตรงกลาง
เราเก็บฮอมาด้วยไม่ดีกว่าเหรอวะ
ไม่ดีตรงนี้ไม่ดี
เขาก่อ 22เขาก่อ22
คือไม่มีกระสุน
เขาก่อ 22
ไอ้เหี้ย
เขาก่อ22
ไอ้เหี้ยแตก
ฮอสองลำฮอ
เกือบหอข้างบนหอข้างบน
อุ้ยหนึ่งตี้หนึ่งตี้เยอะไปเยอะไป สองตี้ว่ะ
ก่อนร้อยเวลก่อนร้อย ถอยเราว่าถอยดีกว่า
เจ็บเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อเข้าเนื้อก็แตกก็แตกเจ็บมากเจ็บมากโลแตกแตก
สวยสวยเอ้ยมีฮอบินอยู่ข้างบน
มันดาวแล้ววะตัวนั้นอะ
ยังไง
ตัวในน้ำตัวในน้ำอะตัวในน้ำอะ
ไม่มีคนสไนมา บาเลตมันมีบาเลต
เขาเกาะ22โอ้โห
เอาไปเหรอวะ
ชุบ
บาเลตอะ
ไหนวะ ไอ้เหี้ยบัก
ไอที่มาหัวลงมาหัวมา
ก็ถอยดีกว่าวะอยู่นอกวงอ่ะ
อยู่มา
หมดแล้วหมดแล้วถอยดีกว่ากูถอยดีกว่าวะ
ไม่สนใจเรา
เฮ้ยเราไม่มีเรือไม่มีอะไรเลยนะเว้ย
reload เสร็จแล้วฮิวมาเรื่อยๆเลยเอาเรือวิ่งเลยเรือวิ่งเลยไม่ไหวไม่ไหว
มาขึ้นมา
แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ก้น
ก้น
อะไรวะของตกแถวนี้เพียบเลย นั่นน่ะ
เป็นทางเลยสัตว์
ต่อไปต่อ อุ้ยก็ผิด
ไปอย่างนั้นขอของหน่อยไม่มีปืนเลย
อุ้ย snipe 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 snipe
ก่อนลงก่อนไม่คุ้ม
จากไหนวะ
สองตี อ๋อเจอละโอ้โห
แต่ตรงไหนซัน เกือบ เฮ้ยมี RPG ยิงมา
เยอะว่ะเยอะว่ะ
ไอ้รถถังนั้นทำอะไรได้อ่ะ
ไม่เป็น
รถเอาไว้ชุบเพื่อนแบบเวลาโดนรถยิงแล้วดาวใช่ป่ะแล้วก็ตายอ่ะ
อ๋อ
มีแท็กขึ้นอยู่ว่าแท็กกี่วิกี่วิต้องไปเก็บให้ก่อนที่เหลือวิจะสูญ
ใจเย็นๆนะเว้ยใจเย็นๆนะเว้ย ค่อยเล่นกันไป
เล่นลูกรถดีกว่าวะ ไม่มีแอบไม่งั้นไม่ไหว ทักษะอืด
ค่อยเล่นกันไป เอ้ยมีปั๊มฟ้าใครเอามั่ง50 50เอ้าดาว อุ้ยโอ้โห
แตกแตกแตก
ถึงนะมึงอ่ะถึงนะมึงอ่ะ
เฮ้ยระวังที่ก่อสร้างใหญ่
อุ้ยโทษโทษ
ขอปูนหน่อยขอปูนหน่อยขอปูนหน่อย
แฟบเลยสัตว์ มากของเยอะมาก
เฮ้ย47 47 ชาร์จปะล่ะ
ชาร์จไม่ชาร์จไม่ชาร์จซัน
กูยิงเจ็บไปอยู่นะแต่เขาเกาะ
เขาเกาะ
เยอะ
โอ้โหเกาะไม่แตกสักทีวะ
อ้าวเฮ้ยโห
ลงมา
ทนาย
แม่มี RPG นะซัน
มันปิ้งไก่วะฮัลโหลมันเจ็บมันปิ้งไก่แล้ว
ยิงช่วยอ่ะ
คนละตี้สองคนคนละตี้
เฮ้ยกระสุนหมด
ปล่อยปล่อยปล่อย
กระสุนหมดกระสุนหมด
เอาไม่ใช่ที่สุดท้ายกูมองผิด
กระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้โห
สัตว์
วิ่งเข้าวงว่ะ
เขาเกาะอีกแล้วเขาเกาะ
กระสุนหมดกระสุนหมดช่วยไม่ได้นะ
มันเข้าเกาะรัวๆเลยเว้ย เกาะแตก
อยู่ไฟเรนเจอร์โอม
ยิงไปหก กูยิงเข้าไป60กว่าแล้ว
ไฟเรนเจอร์โอม
มันเอ้ย โอ้โหโอ้ยกูเจ็บ
หนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สัตว์ โอ้โห เฮ้ยโอ้ใครมาสร้างกันอะไรกูเนี่ย ร้อยมาสร้างกันเฮ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอวะ
ได้ดิ สวยสวยไอทีมหลังเข้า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 เฮ้ยช่วย ป้องกันกูหน่อยป้องกันกูหน่อย
ได้ได้ได้
ปั๊มยาปั๊มยาโอ้โห
ไอ้ยัดแม่ ส่วนกูเหลือ19 นัด
ยิงกูเหรอยิงกูเหรอของขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวละไอสัตว์กระสุนกูเหลือแค่19 นัด
ของขึ้นแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูโดนอ้อมมันจะตายเลยไม่กูไม่ใช่กูโดนล้อม
ตัวนั้นมันไหนวะกล้วยไปไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยทีมบาเลตไม่เล่นเหรอ
มึงเล่นเลยมึงเล่นเลยกูมีแล้วกูมีแล้ว
โอ้ย โอ้โหโดน RPG
เดี๋ยวเหอะ
มันลงมาละไอทีมมันลงมาละหลัง
ไอ้มันอยู่ไหน แม่ไอ้เหี้ย
เนี่ยตัวนี้แหละฆ่ากูไอ้ทีมตัวนี้แหละ
มึงสู้ไหวไหมเนี่ย
เอาเกาะอุ้ยเหี้ยไอสัตว์
ไม่นะเราเดินตายกันหมด
อาร์ตในตำนาน
มันจะบล็อกทางเราทีม
อยู่บนหัวกูอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห มาเข้ามา
หลังก็ยิงหลังก็ยิง
เขาวงก่อนเขาวงเขาวงเขาวง everyone go go go
ไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์แม่งเอาลูกซองยิงกูเลย เหี้ยแม่งบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยนี่
เฮีย
โอ้โห
โอ้แล้วมึงขึ้นไปทำเหี้ยอะไรข้างบนนั้น
ขึ้นไปยิงมันไง กูยิงเพื่อนมันล่วงมาคนหนึ่งแล้วอะที่รู้อะ
ไอ้กูอยากชอบเลยสัตว์เก็บแท็กกูด้วย
เฮ้ยมันโดดแล้วแพดไปแล้วอะ
เหี้ยตาย เหี้ยมันเก็บแท็กกูแล้วมึงไปเลย
เอาแล้วหลัง
เยอะเฮ้ย
ตอนหนึ่งที่มัน
เยอะ ไปนามึง
แบงค์
ซันบายบายเราตายไปพร้อมกันเถอะนะเพื่อน
ไม่
ไปทางแล้วล่ะ
เฮ้อ